อ้าว สวัสดีครับ มิตรรักนักลงทุนทุกท่านครับ Привет Здравствуй Xin chào Kumusta Hello Welcome to my prediction พบกันอีกครั้งครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Trust me I am MM ครับ ตะดาวตะดาว หายหน้าหายตากันไปนานครับ ไม่ได้เจอกัน 2 วันนะฮะ น่าจะเป็น 2 วันครับที่เราไม่ได้อัดคลิปนะฮะ เนื่องจากติดปัญหาขัดข้องทางเทคนิคครับ มันเป็นวันหยุดของผมเองครับ วันนี้ก็เลยจะมาจัดเต็มให้ฮะ แน่นอนครับหลังจากเมื่อวานครับ ก็ ตอนหัวค่ำเนี่ย เรียกได้ว่าเข้าเป้ารัวๆครับ แม้แต่ มิทรัสเนี่ยเรายังกล้าสวนไปลง ADN ฮะ แล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงฮะ เข้าเป้าตรงเพงครับ มิทรัสประมาทไปหน่อยครับพ่ายให้กับทีม ADN จากมาเลเซียไปฮะ แล้วก็มิสกี้ครับที่หักปากกาเซียนครับ เข้าป้ายชนะเฟิร์สดีพาเจอร์ไปได้ทำให้เรา ล่ำซำในช่วงหัวค่ำแต่ไปตายรอบดึกซะเยอะนะ โอเคครับ ไม่เป็นไรฮะ เราจะมาแก้ตัวใหม่วันนี้ครับ มีเปิดให้ลงทุนกันถึง 11 คู่ด้วยกันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามีคู่ไหนเด็ดๆบ้างครับผม โยโย่ เริ่มกันที่ ซาเลเดอร์ครับซาเลเดอร์รอบ ของโซน China ครับ อันนี้น่าจะเป็นแอดมินนะครับที่ขึ้นผิดนะ น่าจะเมาครับ เมาจากเมื่อคืน NE เจอ DT NGC เนี่ยไม่ใช่นะครับ จริงๆเป็น New Element เนี่ยเจอกับ Hard Together ครับ ลงผิดครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับ ดูก็รู้แล้วครับ กำลังแข่งกันอยู่เลยฮะ ตามนั้นครับ
Probably should lose.
นี่ฮะ
Medusa.
New Element นำด้วยนะ 6-4
What defensive disrupts do you souls like that?
คือมันเป็นปัญหาขัดข้องทางเทคนิค คู่นี้ก็คงคืนแรเป็นแน่แท้ครับผมนะ เพราะนั้นเนี่ยเราจะขอข้ามคู่แรกนี้ไปครับ ไปที่คู่ที่ 2 ของ Star Series โซนคัดเลือก China กันเลยครับ โซนประเทศจีนครับ DT.NGC อันนี้ของจริงครับ เจอกับ CIS ครับ คู่นี้น่าสนใจทีเดียวครับ แต่ประเด็นคือมันก็ง่ายๆครับ คู่นี้ก็จัดมาเป็น Ezy Rare อีก Easy Light อีกคู่หนึ่งเลยครับ ลง DT NGC ไปเลยครับ เพราะว่า DT NGC เนี่ยครับ เขาคือทีมอดีตทีม Rising Star เก่านั่นเองครับเนี่ยฮะล่าสุดเนี่ยไปชนะ Hard Together มาแบบขาดลอย 2-0 ครับทั้งที่ Hard Together เนี่ยก็มีประสบการณ์เคยลงเล่นในลีกของจีนมาแล้วครับเจอทีมใหญ่ๆมาเพียบครับตงฟูจูเนียร์นั่นเองนะไอ Hard Together เอ้ยไม่ใช่ดิ Hard Together ไม่ใช่ตงฟูจูเนียร์ขออภัยนะฮะ ก็มีประสบการณ์เล่นในลีกของจีนมาเยอะครับ New Element เนี่ยก็เพิ่งไปเสมอกับ CIS ก็เพิ่งไปเสมอกับ New Element มา 1-1 ฮะแต่ทีม DT.NGC เนี่ยมันคือ เนี่ยครับมี Injury มี Super มี Air ครับแล้วก็ XDD ครับจาก Rising Star เก่าครับผมมี Dream U ครับ Dream U นี่เป็นตัวซับจากซากุระยุยฮะมารวมตัวกันในทีมนี้ก็ถือว่าลงตัวมากๆและฟอร์มดีมากครับเกมนี้เนี่ย ถ้าไม่ต้องเครียดอะไรมากครับ ตัดสินใจได้ไม่ยากครับจัด4คีย์ไปให้ DT ได้เลยครับมาแน่มานิ่มครับผม คู่ต่อไปครับคู่ต่อไปเป็นรายการ AOC ครับวันนี้เรามีถ่ายทอดสดด้วยนะตั้งแต่ 6 โมงเย็นไปจนถึง เที่ยงคืนนู่นแหละครับนะกับคู่แรกครับ ไซส์จากสิงคโปร์ครับอดีต First Departure เก่านั่นเองมีมิลิเคิลโพโลสันนะฮะฮันน่าอะไรอย่างเงี้ยรวมตัวกันเต็มไปหมดครับแล้วก็มี X Freedom มาเสริมด้วยนะครับเจอกับ ADN ที่เอาชนะมิทัศไปเมื่อวานนี้ครับ คู่นี้มันเหมือนจะยากครับแต่จริงๆแล้วมันง่ายฮะ แม่ชนะมิทัศเนี่ยใช่ว่าจะเข้มแต่มิทัศประมาทไปครับเมื่อวานวันนี้ถ้าเกิดอยากได้แลฟรีๆนิ่มๆเนี่ยครับลงไซส์ไปเนี่ยรับรองไม่ผิดหวังครับเพราะว่าต่อให้เป็นอดีตทีม ฮอนของสังกัดออเรนจ์เก่า มาเจอกับไซส์ที่มากประสบการณ์แล้วก็เข้มมาตลอดหลายปีครับ กินยากแน่นอนครับไปดู ทั้งสองทีมกันหน่อยดีกว่า นี่ฮะ ไซส์เกมมิ่งกับ ADN ครับนี่ ADN เนี่ยให้ดูสมาชิกนิดนึงฮะเมื่อวานทำไมมิทัศถึงแพ้ครับเพราะมีมิสเตอร์โกดครับมี เดลเบ้ ลุยจิฟนะโคนิชิวะคิคิมิแล้วก็นี่ครับสลิกไอ้สี่คนบนเนี่ยจากทีมฮอนออเรนจ์หมดเลยนะแล้วก็สลิกครับ น่าจะเป็นจากทีม น่าจะเป็นจากทีมฮอนอันดับหนึ่ง นะ ชื่อทีมอะไร อะไรกินกรีนสักอย่าง นั่นแหละฮะสลิกเนี่ยครับเดี๋ยวไปดูก็ได้ แม่ นี่ เคยอยู่ฮานรีบอร์นด้วย ไปดูหน่อยเอเวอร์กรีนครับสเตย์กรีนสเตย์กรีนนี่ นะครับเคยเล่นให้ฮานรีบอร์นแล้วก็เล่นให้ TT Esport ของTT Esport ด้วยฮะแล้วก็ลง Dota เนี่ยลงให้ฮานรีบอร์นมานะฮะ ก็ฝีมือใช้ได้ครับมาอยู่กับทีมนี้ก็ ไปดูเยอะแยะก็เปล่าประโยชน์ครับมาเจอกับสกายเจอกับทีมไซส์จากอินโด จากสิงคโปร์ที่ช่วงนี้ฟอร์มดุดันมากเนี่ย ไม่น่าต้านอยู่ครับไม่น่าต้านอยู่ยังไงไซส์ก็ไม่มีทางแพ้ฮะลงไปได้เลยครับไซส์ครับ นิ่มๆครับได้น้อยแต่ชัวร์ครับคู่ที่3ครับคู่ที่3เป็นการเจอกันระหว่าง ทีมไททันครับกับ RRQ เหมือนเดิมครับ RRQ นี่ก็ไม่มีอะไรจะไปต้านครับเจอกันมาหลังสุดเนี่ยแพ้รัวๆครับ RRQ จาก เดี๋ยวนะฮะ ไททันนี่ RRQ จากอินโดครับ นะมีลิเตอร์อยู่แต่ก็เท่านั้นแหละครับดูครับล่าสุดเจอกันมา 2-3 เกมเนี่ยครับเอาไม่ได้สักเกมนะ เนี่ยชนะ 2-0 เลยครับเรียกว่าไม่มีการฮึดฮัดครับแล้ววันนี้ก็คงจะเป็นอีกเช่นกันครับน่าจะเป็นไททันครับที่ขยโยกไปไม่ยากครับ 2-0 ชัวร์ๆครับคู่นี้ ไม่ต้องไปสืบครับ Ezy Rare ล้วนๆนะวันนี้ 3 คู่แรกนี่มันช่างง่ายได้เหลือเกินครับมาดูคู่ที่ 4 กันบ้างครับของยากมาแล้วครับกับ LOC ครับคู่นี้เราถ่ายทอดสดตอน 3 ทุ่มครับ Aero ทีมจากมาเลเซียหรืออดีตโลยัสเก่านั่นเองครับเจอกับเอเวอร์ลัสเกมฟิลลิ่งที่เพิ่งพลิกนรกครับช็อกโลกเอาชนะทีมเซฟเฟอร์ จากเกาหลีมาได้ครับออสตาจากอเมริกานะครับผมเอเวอร์ลัสเกมฟิลลิ่งของไทยครับ rate มันค่อนข้างจะต่างกันพอสมควรครับลงเอเวอร์ลัสเนี่ยได้ 9.4 ลงแอโร่ได้ 1.6 ถ้า rate มัน 50-50 ผมจะลงแอโร่แน่นอนแต่ในเมื่อ rate ต่ำขนาดนี้ครับ เซฟเฟอร์พี่ยังถล่มมาแล้วครับผมก็ขอเชื่อใจเอเวอร์ลัสอีกครั้งครับเสียเกมนี้แต่เอเวอร์ลัสบันดาลมาให้แล้ว16 key ครับ ครั้งที่แล้วครับครั้งนี้คุณจะไม่เชื่อใจจะไม่ตามเขาเหรอครับ ตามดิครับจะไปเหลืออะไรครับลงเอเวอร์ลาสไปเลยฮะดูสถิติย้อนหลังกันนิดนึงก็คงไม่มีสถิติย้อนหลังการเจอกันหรอกครับเพราะว่า ทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับอาจจะเจอในนามของเจียเกมมิ่งบูทัลซึ่งก็น่าจะผัดเป็นแพ้ผัดกันชนะครับที่สำคัญก็คือเคยซ้อมกันมาก่อนครับ ประเด็นก็คือ เอเวอร์ลาสมีแผนเด็ดมาฝากแน่นอนครับมีแผนเด็ดมาฝากแน่นอนถ้าวันนี้ครับ เขาจับเฟสเลตวอยแล้วก็จับทิมเบอร์ซอ ลงสนามเมื่อไหร่ ทีมแอโร่ มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับลงเอเวอร์ลาสไปก่อนได้เลยครับลุ้นครับลุ้นฮะคู่นี้ครับ ทีเด็ดเลย จัดไปเลยครับเอเวอร์ลาสเกมฟิลลิ่ง คู่ต่อไปครับคู่ที่ 5 เป็นออเรนจ์กับมิสกี้ครับแหมเมื่อวานมิสกี้หักปากกาเซียนมาครับเอาชนะเฟิร์สดิพาเจอร์เข้ามารอบสายบนมาได้ครับแต่มาเจอกับออเรนจ์ที่เข้ารอบมาอย่างร่อแร่ร่อแร่นะครับ ดูสถิติย้อนหลังกันสักนิดหนึ่งฮะ นี่ครับคู่นี้เคยเจอกันมาเนี่ยโอ้โหเป็น Orange ที่เหนือกว่าทั้งหมดฮะดูจากผลล่าสุดที่ชนะนี่ฮะ ที่เจอกับ ทีม Orange เนี่ยมีเอาคืนจากไซด์ได้1เกมครับจริงๆก็ถือว่าแม้ว่าจะยังไม่ลงตัวอะไรนะครับแต่มินิสกี้ช่วงนี้ที่เล่นเงือบประจำเงือบรัวๆเนี่ย ไม่น่าต้านอยู่ครับมัดที่ความคงเส้นคงวาเนี่ยผมยังยกให้ Orange ครับผม ลง Orange ไปเลยฮะ นะมั่นใจว่ายังไงก็น่าจะเป็น Orange ครับยิ่ง rate ต่างกันไม่มากอย่างนี้ฮะลง Orange ชัวร์กว่าครับจัด Orange เต็มเหนียวครับ ไปคู่ต่อไปเลยฮะ ไปคู่ต่อไปกันเลย คู่นี้ครับ Orange มิสกี้เลือก Orange นะครับผม มาที่คู่ Liquid กับ Virtus.pro ครับ คู่นี้หลับตา ทายยังได้ฮะ หลับตาทำนายยังได้ครับทีมระดับโลกอย่าง Virtus.pro มาเจอกับทีมรองบ่อนอย่าง Liquid แต่ rate ราคามันออกมาแบบนี้ฮะ ลง Virtus.pro ได้11บ้าแล้วมันจะดูถูกกันเกินไป พระเจ้า fanboy Virtus.pro อย่างผมยอมไม่ได้ครับมันต้องรองชัวร์ๆครับ แม่ เคยเจอกันหลังๆเนี่ยเป็น Liquid นะที่จะเอาชนะไปได้หลายครั้งหลายคราครับแต่นั่นมันยังเป็นชุดเก่าชุดผู้เล่นเก่าเฟ้ยนี่เป็นชุดผู้เล่นใหม่ของ Virtus.pro แล้วครับก็น่าจะมีอะไรสนุกๆมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอนครับยังเชื่อมั่นในเกม gank ของ Virtus.pro ทีมโหดอันดับต้นๆของโลกครับ Liquid ไม่น่าต้านอยู่ครับทุย คู่นี้ลงไว้ก่อนนะครับบอกไว้ก่อนว่าเสี่ยงฮะผมเป็นแฟน Virtus.pro ครับผมแต่ลง Virtus.pro ครับใครที่อยากตามก็ตามมาครับแต่ผมบอกได้เลยว่าไม่ใช่ Ezy Rare Easy Light Easy Key ของทีม Liquid ชัวร์ๆครับ จัด Virtus.pro ครับท่าน คู่ต่อมาครับคู่ต่อมาเป็นรายการXMG กับตันดราฟนะครับแหมอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับคู่นี้แต่ประเด็นคือ ล็อกคิดเนี่ยมีความหลากหลายตัวผู้เล่นมากกว่าครับสามารถเล่นฮีโร่ได้หลากหลายกว่าในการที่ draft ในการ draft มาแต่ละครั้งนะฮะโดยเฉพาะโซโลครับค่อนข้างจะคาดเดาลำบากฮะเล่นแบบกับตันดราฟนั่นหมายความว่าหน้ากว้างกว่าครับ น่าจะเลือกฮีโร่มาเล่นได้หลากหลายกว่านะฮะที่สำคัญคือ นี่ฮะ ล็อกคิสกับซิกมาที่สำคัญคือแมตช์เมื่อวานครับ ในการเจอกับคลาวนายจะเห็นได้ว่า แม้ว่าจะตีเสมอได้ 1-1 ครับแต่เห็นอะไรไหมครับ ซิกมาครับไม่มีฟาต้าครับ ไม่มีฟาต้าซึ่งไม่รู้ว่าวันนี้จะมีหรือเปล่าด้วย นะฮะก็ลุ้นกันเหนื่อยหน่อยครับซิกมาครับถ้าไม่มีฟาต้าเนี่ยก็คงยากจะเอาชนะล็อกคิสได้ครับ แม้ว่าเมื่อวานจะเสมอคลาวนายมาก็ตามครับแต่ว่า ผู้ลำบากครับ ผู้ลำบากครับล็อกคิสน่าจะมีความหลากหลายทางด้านพันธุกรรมมากกว่าผมเทใจให้ล็อกคิสครับในเกมนี้ฮะจัดล็อกคิสไปได้เลยครับ โอ้ซิกมาเป็นต่อด้วยนะซิกมาเป็นต่อเดี๋ยวไม่มีฟาต้าก็ดูครับว่าจะเอาอะไรมาต่อครับ คู่ต่อไปครับ คู่ต่อไปเป็นนาวีกับเอ็มไพรครับ เจอกัน2ครั้งรวดครับกับรายการ เจอกัน2แมตช์รวดเลยนะกับรายการ TKO ครับ MLG Joy Dota ครับ แมตช์แรกเนี่ยผมเลือก Empire ก่อนเลยฮะไปดูสถิติย้อนหลังของทั้งคู่กันนิดนึง จะเห็นได้ว่า Empire เนี่ย ไม่ค่อยได้เอาชนะ ทางด้านนาวีเลยแต่พอมันเป็นทีมชุดหลังฮะ เดือนธันวาคมครับเป็นทีมชุดใหม่ฮะ ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยแทบไม่ชนะนะแต่พอทีมชุดใหม่ครับ ชนะรัวๆครับ รัวตรงไหน นะฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่ากำลังเข้าที่เข้าทางมากครับสำหรับ Empire แล้วแมตช์แบบนี้ครับเจอกัน2แมตช์ซ้อนผมขออนุญาตฟันธง2แมตช์เลยแล้วกันครับ นาวีมีโอกาสทิ้งรายการนี้สูงฮะ มีรายการใหญ่ๆอย่าง Dota 2 Champions League รออยู่ด้วยไหนจะ รายการสำคัญอีกหลายรายการครับ เจอกัน2แมตช์ติดอย่างนี้ครับแมตช์แรกเนี่ย rate โอ้โห 4.7 นะ Empire แมตช์ที่2เนี่ย 7.2 ครับพูดง่ายๆคือ ทางสำนักเนี่ยมองว่าถ้าเกิดว่านาวีแพ้เกมแรกยังไงเกม2ไม่แพ้แน่นอนครับ เขาว่ากันว่าอย่างนั้นครับแต่ผมว่า Empire ครับถ้าชนะนาวีได้สักแมตช์หนึ่งเราก็กำไรกันแล้วครับ 7.2 ฮะ 7.2 กับ แมตช์แรกมัน 4.7 ครับยังไงก็กำไรแน่นอนเพราะเวลาเราเสีย 4 ครับตีต่างว่าให้ Empire ชนะได้1แมตช์คุณก็คุ้มแล้วครับถ้าชนะ2แมตช์ก็รวยเละครับไม่ต้องไปลุ้นคู่อื่นกันเลยทีเดียวนะครับมาที่คู่สุดท้ายครับคืนนี้ฮะ Cloud9 จะเจอกับ EG ครับมันใช่หรือเปล่าเนี่ย ไม่มีในผังฮะ ไม่มีในผังมันมีแต่ Cloud9 เจอกับเรเวนฮะ ก็ไม่รู้ว่ามันชัวร์หรือมั่วนิ่มครับเนี่ย แอดมินเมาหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจครับแต่ถ้าเกิดเป็น Cloud9 กับ EG ก็ไม่ต้องสืบหรอกครับ EG ที่ช่วงนี้เนี่ยไม่มีทั้งเซ็กซี่แบมบูไม่มีทั้งเฟียไม่เหลืออะไรแล้วครับทีมเนี่ยโยกย้ายตัวผู้เล่นออกไปกันหมดแล้วครับเดมอนไม่มีแล้วฮะ ยังงงอยู่ครับว่าแอดมินเมาหรือเปล่าแต่ไงก็แล้วแต่ครับลง Cloud9 ไว้ก่อนครับถ้ามีประเด็นอะไรเดี๋ยวมันก็คืนกุญแจคุณมาเองครับผม เนี่ยฮะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้ครับกับรายการ Trust Me I Am MM ครับผม 11 คู่เลยทีเดียวครับก็ก่อนจากกันไปก็ขออวยพรครับให้ทุกท่านโชคดีนะครับใครที่ไม่เห็นด้วยกับการ prediction การทำนายของผมเนี่ยหรือว่าการวิเคราะห์ของผมก็ ให้เชื่อมั่นในตัวเองไว้ครับ Your key your choice ครับ your rare your choice อีกเช่นกันครับไม่จำเป็นต้องตามผมเสมอไปครับถ้าเหตุผลของคุณดีกว่าเลือกทีมที่คุณชอบนะครับจะได้ไม่ต้องมาดราม่ากันที่หลังในแฟนเพจของผมนะครับผมวันนี้ครับก็อย่าลืมชมการถ่ายทอดสดครับ AOC Pro ครับ รอบ 8 ทีมสุดท้ายครับผม แน่นอนครับตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงเที่ยงคืนครับผม MM จะอยู่ให้ทุกท่านได้ชมกันครับสำหรับวันนี้ ก็ได้เวลาอันสมควรครับก็คงต้องขอกล่าวสวัสดีทุกท่านไปก่อนครับผม ดาสวิดาเนียตามเบียดแฮนกับหลายปาอาลัมมากิตาคยองมูลี See you later bye bye ครับ Good luck everybody แล้วพบกันใหม่กับรายการ Trust me I am MM ครับ